สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าสารตกค้างในระบบการเมืองไทย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 1 ครับ ท่านผู้ชมครับ นับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบกฎหมายไทยอย่างมากมาย การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้เป็นไปในทิศทางที่ทำให้ประเทศและสังคมไทยถลำลึกลงไปอยู่ภายใต้กรอบความคิดย้อนยุคในระบบขุนนางอำมาตย์ ซึ่งในปัจจุบันเกือบจะไม่มีประเทศไหนในโลกยึดถือเป็นแบบอย่างในการจัดระเบียบประเทศอีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่เรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย เพราะเป็นระบบกฎหมายที่อยู่บนพื้นฐานของการกดขี่ระหว่างชนชั้น สร้างระบบสองมาตรฐาน สวนทางกับหลักนิติรัฐ หลักนิติธรรม ที่เป็นเช่นนี้เพราะเป็นระบบกฎหมายซึ่งถือกำเนิดมาจากแนวคิดเผด็จการอนุรักษ์นิยม ที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นระบบกฎหมายที่มีกองทัพ ระบบศาล นักวิชาการระดับสูง สื่อมวลชนกระแสหลัก ชนชั้นสูง รวมทั้งนักการเมืองบางกลุ่มให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ระบบกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายเช่นนี้ ได้ก่อให้เกิดสิ่งที่คณะนิติราษฎร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียกว่าพิษรัฐประหาร 19 กันยา แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วอยากจะเรียกว่าเป็นสารตกค้างในระบบการเมืองไทยมากกว่า ซึ่งสารตกค้างในระบบการเมืองไทยที่ว่านี้ สามารถแยกออกได้เป็นหลายกลุ่มดังต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 คือประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เฉพาะที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษารวม 31 ฉบับ ซึ่งประกาศคณะปฏิรูปการปกครองทุกฉบับมีศักดิ์เทียบเท่ากับรัฐธรรมนูญที่ถูกยกเลิกไป กลุ่มที่ 2 บทบัญญัติมาตรา 35 มาตรา 36 และมาตรา 37 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ซึ่งเป็นการตั้งคณะตุลาการเฉพาะกิจเพื่อจัดการกับพรรคการเมืองที่ถูกโค่นล้มไป รวมตลอดถึงการออกบทนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารและพวกพ้อง กลุ่มที่ 3 ได้แก่บรรดาพระราชบัญญัติที่ตราขึ้นโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชบัญญัติที่เป็นไปตามความต้องการของฝ่ายทหารที่ร่วมและสืบทอดจากคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เช่น พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พ.ศ.
2551 และพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พ.ศ. 2551 เป็นต้น และกลุ่มที่ 4 มาตรา 68 วรรค 4 มาตรา 237 วรรค 2 และมาตรา 204 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ซึ่งเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของมาตรา 35 มาตรา 36 มาตรา 37 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2549 รวมทั้งประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 27 ลงวันที่ 30 กันยายน 2549 5. บทเฉพาะกาลมาตรา 297 มาตรา 299 มาตรา 300 วรรค 3 มาตรา 301 มาตรา 306 และมาตรา 309 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ท่านผู้ชมครับ ระบบกฎหมายประเภทแรกนั้น ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่มีผลเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและล้มล้างรัฐสภาและฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ได้แก่ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 3 ลงวันที่ 19 กันยายน 2549 ซึ่งมีข้อความในประกาศดังต่อไปนี้ ตามที่คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ทำการยึดอำนาจการปกครองไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อความสงบเรียบร้อยในการปกครองประเทศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจึงให้ 1. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 สิ้นสุดลง 2. วุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรคณะรัฐมนตรีและศาลรัฐธรรมนูญสิ้นสุดลงพร้อมกับรัฐธรรมนูญ 3. องคมนตรีคงดำรงตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่ต่อไป 4. ศาลทั้งหลายนอกจากศาลรัฐธรรมนูญคงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามบทกฎหมายตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 3 ดังกล่าวเป็นการล้มล้างสถาบันทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย วุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าสารตกค้างในระบบการเมืองไทยในตอนที่ 1 ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ